สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Empties นะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เมย์ใช้หมดแล้วนะคะ แล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ หายไปเป็นเวลา 5 เดือนนะคะ จริงๆก็เรียกว่าไงอะของเก่าเป็นของใหม่นะเมย์ก็เลยไม่ได้เอามารีวิวสักทีไม่มีเวลาคัดแยกนะคะนี้คัดแยกมาเรียบร้อยแล้วก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะEmpties วันนี้นะเป็นเหล่าบรรดาสกินแคร์ที่เมย์ใช้ช่วง mid-year ที่ผ่านมา 6 เดือนที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเมย์ใช้สกินแคร์อะไรมาบ้างนะคะเหล่านี้คือสิ่งที่เมย์ซื้อต่อซื้อซ้ำซื้อใช้ตลอดเลยนะ คลิปนี้จะเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลานะคะ อย่างแรกตัวนี้เลย By Fast นะคะ ตัวนี้เป็น cleansing water นะคะของทางฝั่ง EU เขานะคะ อันนี้เนี่ยเมย์เคยใช้มาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็หมดไป 2 ขวดแล้วนะคะ นี้เป็นขวดที่ 3 ก็สำหรับเมย์นะ เมย์ว่ามันก็คล้ายๆกับ Bioderma นะคะ ประสิทธิภาพการทำความสะอาดหรืออะไรก็ใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกต่างกันมาก packaging ก็ใช้ง่ายดีเป็นแบบ ฝากดตรงนี้นี่นะ แล้วก็เทออกนะคะ เป็น packaging ที่เหมาะสำหรับใช้อยู่ที่บ้านนะ แล้วก็ค่อนข้างคุ้มกับราคาแล้วก็คุณภาพนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้แล้วโอเค ต่อไปเป็นตัวที่ราคาถูกลงมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ คือ Nivea Bright Acne Oil Control Makeup Clear Cleansing Water นะคะ เมย์มีรีวิวอยู่ในบล็อกนะ เพื่อนๆไปชมได้ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเจ๋ง เพราะว่าหนึ่งคือไซส์มันไม่ได้ใหญ่มาก เหมาะสำหรับการพกพาเป็นฝาเปิดปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะ แล้วตัวนี้ก็ทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ดีมาก สบายผิวสำหรับใครที่ผิวมันนะคะ บางทีเนี่ย cleansing water มันจะมีทั้งแบบที่เคลือบผิวแล้วก็เหมือนให้ความชุ่มชื้นกับผิวไว้สำหรับคนที่ผิวแห้งนะ แต่ว่าอันเนี้ยตัวเนี้ยมันจะรู้สึกสบายผิว คือเช็ดแล้วเหมือนเอาน้ำสะอาดๆเช็ดผิวแล้วก็เครื่องสำอางออกนะคะ คือเป็นอีกอันหนึ่งที่ถูกและดีที่อยากแนะนำนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากทีเดียว ต่อไป เป็นในส่วนของสเปรย์น้ำแร่นะคะ ปกติเมย์ใช้โอกุมะอยู่แล้ว แต่ว่ารอบนี้เนี่ยด้วยความที่มันใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยพยายาม ซื้อ refill มานะคะ อันนี้เป็นโอกุมะ Young Spray Refill Ion Complex Elite นะคะ ตัวนี้เป็นสูตร 173 Treatment นะคะ ก็คือเป็นสูตรปกติของเขา แต่ว่ามาในไซส์ที่ใหญ่กว่าเดิม 2 เท่า 3 เท่านะคะ ตัวนี้มี 500 ml เติมได้ประมาณ 2 ครั้งครึ่งอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่เขาก็จะมาเป็นหัวแบบ ตรงนี้เปิดขึ้นแล้วก็กรอกใส่ขวดเดิม หรือว่าจะเปลี่ยนหัวก็ได้นะ แต่ส่วนตัวแล้วใช้กรอกนะคะ ซึ่งอันนี้โอกุมะเนอะใช้ดีมากอยู่มานานใช้หมดมาหลายหลายสิบขวดแล้วเหมือนกัน ต่อไปสเปรย์น้ำแร่อีกหนึ่งตัวนะคะนี้ใช้หมดแบบครึ่งๆกลางคือ Breath of Fresh Air Toner Water ของ Lush นะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมาก อย่างที่เมย์เคยพูดไปว่ามันคล้ายกับ Tree Balancing Lotion นะคะ ที่เป็นแบบ โลชั่นโทนเนอร์ปรับสภาพผิว ตัวนี้กลิ่นเหมือนกัน ความรู้สึกเหมือนกันแต่มาในรูปแบบสเปรย์ซึ่งใช้ดีมากๆ แล้วก็ยังคงแนะนำอยู่ถ้าใครได้ไป Lush ที่แบบในสถานที่ต่างๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำแต่ว่าข้อเสียคือว่ามันจะเป็นตัวที่ไม่มีสารกันเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมย์ใช้ไม่หมดคือเมย์มี2ขวด เมย์ซื้อมา2ขวดนะ แต่เมย์ใช้หมดไม่ทันนะคะ ไม่ทันมันหมดอายุ อันนี้มันก็หมดอายุไปแล้วนะ แล้วก็น่าเสียดายมากๆเลยที่ไม่ได้ใช้ต่อ กลิ่นหอมมากอโรมามาก ถ้าใครชอบแบบเมย์นะ สุดยอด ต่อไป อันนี้เป็น cleansing oil นะคะ ตัวนี้เขลอะนิดนึงเนื่องจากว่าเมย์ใช้มันค่อนข้างนานอยู่ได้นานมาก Tree Balancing Cleansing Oil นะคะ ก็ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ packaging เขลอะเกอะกังมาก มันอยู่ในห้องน้ำแบบมานานมากแล้วเหมือนกันสำหรับ cleansing oil ตัวของ Tree เนี่ย เมย์ใช้มาตลอดหลายหลายเดือนมากแทบจะครึ่งปีคือมันอยู่ได้นานมาก เพราะว่าส่วนตัวเมย์จะใช้ cleansing water cleansing oil สลับกันนะคะ ถ้าขี้เกียจก็จะเป็น cleansing oil แต่ว่าถ้าปกติก็จะใช้ cleansing water ดีดเครื่องสำอางออกมาได้ดีมาก แล้วก็พอเวลาล้างออกไปเนี่ย มันก็ไม่ทิ้งความแห้งตึงไว้นะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้น ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็น oil ที่ใช้ดี แล้วก็ไม่อุดตันสำหรับเมย์นะ คือไม่เกิดสิวอุดตันขึ้นเลยนะคะ อันนี้เป็น Estee Lauder Take It Away Gentle Eye and Lip Remover นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นสีใสๆ อีกด้านหนึ่งจะเป็นสีฟ้านะคะ วิธีเปิดฝาตรงนี้ก็กดปุ๊บ แล้วก็หมุนออก ซึ่งตัวเนี้ยพกพาได้ดีมาก เพราะว่าฝาเขา secure ในลักษณะที่ว่าถ้าแบบเหมือนมาโดนอะไรมันก็จะไม่ขยับเขยื้อนถ้าไม่กดก่อนนะ ตัวนี้ทำความสะอาดเครื่องทำความสะอาด makeup กันน้ำได้ดีมาก คือแบบเขย่าเขย่าลงสำลีโปะปุ๊บเนี่ยแป๊บเดียวเช็ดออกสะอาดเลยนะคะ แต่ว่าตัว Estee มันจะราคาสูงนิดนึงนะ อันนี้ก็แล้วแต่budget ของแต่ละคน แต่นี้เมย์ได้มาจากแม่นะคะ ก็ใช้ดีมากใช้จนหมดเลยเกลี้ยงนะคะ ต่อไป cleansing sheet เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใช้บ่อยสำหรับเราที่เดินทางหรือว่าช่วงไหนที่ขี้เกียจที่จะเขาเรียกอะไรอะแผ่นเดียวอยู่ แล้วก็สามารถพกไปเช็ดอะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ เมย์ใช้ของ Simple อันนี้เป็นของ Simple นะคะ Simple มีเป็นแบรนด์ฝั่ง UK นะคะ ซึ่ง เราน่าจะคุ้นเคยกันมานานแล้วแหละ เพราะว่าเขาได้รับการrecommend จากหลาย ๆ ที่นะคะ เมย์เคยใช้ตัวนี้แล้วนะ ก็คือเป็น cleansing facial wipes นะคะ สูตรปกติ ตัวนี้ก็จะแผ่นนุ่มแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ดีชุ่มชื้นนะคะ หมายถึงว่า ตัวแผ่นชีททำความสะอาดเนี่ยหุ้มตัวสารทำความสะอาดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็เช็ดได้ครั้งต่อครั้งเนี่ยคือแผ่นหนึ่งก็สามารถเช็ดได้ทั้งหน้านะ ข้อเสียของตัวนี้คือเทปมันเป็นเทปแบบนี้ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มันโดนแบบน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถที่จะติดได้ไม่ทนเท่าแต่ก่อนนะคะ อีกส่วนหนึ่งคือ Regeneration Age Resisting Cleansing Wipes นะคะ นี่ เพิ่มส่วนของ green tea ขึ้นมานะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าเฉยๆนะ คือความแตกต่างมันไม่ได้เห็นชัดมาก ตัวนี้อาจจะชุ่มแผ่นชุ่มน้อยกว่านิดหน่อยนะคะ ส่วนของการทำความสะอาดนี่ก็ข้างเหมือนกันนะสำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายนะสองตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจนะนอกจากตัว cleansing wipe นะคะ ก็จะมีตัว moisturizing facial wash นะตัวนี้ที่เมย์ซื้อมาลองแล้วก็ใช้จนหมดเกลี้ยงเลยนะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นโฟมก็จริงแต่ว่าฟองไม่เยอะมาก แล้วก็ไม่ทำให้ผิวรู้สึกแห้งตึง คือมันมีฟองนิดหน่อย แบบเขาเรียกยังไงอะเป็นฟองหยาบๆนะคะ ล้างออกมันก็จะรู้สึกลื่นขึ้น รู้สึกผิวได้รับความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกแห้งตึงเลย เป็นโฟมตัวหนึ่งที่เป็นมิตรกับผิวแห้งและผิวที่เป็นสิวนะคะของเรา Simple เนี่ยมันยังไม่มีในบ้านเรานะคะ มันก็อาจจะหาซื้อยากสักหน่อย Tree อีกเหมือนกันนะคะ Balancing Lotion นะคะ อันนี้หมดแล้วนะคะ คือเป็นตัวที่พยายามใช้แบบประหยัดมาก อย่างที่บอกว่ามันเป็น dupe กับ ตัวนี้นะคะ เป็น feeling ที่ใกล้เคียงกันมาก เมย์ก็เลยชอบมาก ตัวนี้เนี่ยมันใช้ในการเช็ดผิวก่อนที่จะลงสกินแคร์ในขั้นตอนต่อไป ซึ่งส่วนตัวเมย์พูดตามตรงว่าคุณสมบัติมันเรื่องของการปรับสมดุลผิวอะไรเงี้ยเมย์มองไม่เห็นเท่าไหร่ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เมย์ชอบใช้เขาคือกลิ่นนะคะ กลิ่นเขาจะเป็นแบบอโรมาซึ่งเป็นกลิ่นโทนที่เมย์ชอบแล้วก็สบายและทำให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วเขาก็เคยบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันเหมือนเขาเรียกไงกลิ่นของมันสามารถบำบัดทำให้เราหลับได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนตัวเมย์ชอบกลิ่นนี้เมย์ก็เลยใช้จนหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ซื้อต่อเพราะว่ามันมีตัวแทนตัวตายตัวแทนกันมาเป็นแบบตัวลัชนี้นะคะ ด้วยราคาที่ถูกกว่าเนาะต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ แต่เป็นในส่วนของ emulsion นะคะ Tree Balancing Emulsion ตัวนี้เนี่ยเป็นขวดที่ 2 แล้วที่เมย์ซื้อมาใช้นะ เพราะว่ามัน เขาเรียกอะไร feeling มันดีมากอะคือมันเป็นเหมือน moisturizing ที่แบบยังไม่เข้มข้นถึงขั้นเนื้อครีมหรือเนื้อเจลอะนะคะ ใช้ในการลงช่วงเช้าหรือว่าก่อนที่จะลงพวกสกินแคร์หนักๆเนี่ยมันจะเป็นตัว moisturizing เบื้องต้นที่เมย์แบบใส่ลงไปก่อน แล้วค่อยลงตัวหนักๆตามลงไปนะคะ แล้วก็กลิ่นมันก็ดีมาก มี texture ที่คล้ายๆ oil นิดนึง คือเหมือนมี oil นิดนึงสำหรับคนที่ผิวแห้งมันก็จะรู้สึกเหมือน moist บริเวณข้างบนผิวนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ recommend แล้วก็แนะนำมาก ถามว่าซื้อใช้ต่อไหม ถ้ามีโอกาสเมย์ซื้อใช้ต่อแน่นอนนะคะอันนี้ โฟมล้างหน้าหมดเยอะมากสำหรับฮาดาลาโบเนี่ยเมย์ชอบแบรนด์ของเขามากอยู่แล้ว อันนี้เป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดก็คือเป็นเหล่าบรรดาโฟมล้างหน้านะ แล้วก็ไปยืนมองมันมีหลายสูตรมาก สูตรนี้เป็นสูตรที่ถูกชะตาที่สุดเพราะเขาบอก mild and sensitive skin นะ ฟองนุ่มละเอียดดีมาก ใช้ดีมาก ไม่รู้สึกแห้งตึง คือใช้ดีมาก ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่แบบราคาไม่แพงแล้วคุณภาพดีนะคะ ถ้าเทียบกับอย่าง Simple ที่เมย์ใช้เมื่อกี้ Simple เนี่ยหาซื้อยากแล้วก็อาจจะไม่ได้ว้าวเท่าตัวนี้ด้วยซ้ำตัวนี้เป็นตัวที่รู้สึก feeling ดีมาก ถ้าใครอยากได้โฟมล้างหน้าดีๆสักตัว อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่เป็นหมดเป็นขวดที่ 2 แล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือ Sulwhasoo First Care Activating Serum นะคะ ตัวนี้หลายคนรู้จักกิตติศัพท์เขาอยู่แล้วแหละ อันนี้เมย์หมดเป็นขวดที่ 2 แล้วเป็น First Essence นะคะ ที่ใช้ลงก่อนการบำรุงอื่นๆสำหรับตัวนี้แรกๆเมย์เคยได้ยินว่าบางคนบอกกลิ่นไม่ค่อย work แต่ว่าส่วนตัวเมย์ชอบกลิ่นของมันมาก ติดมาก เป็นกลิ่นที่แบบต้องใช้ต้องแบบต้องมีหรือว่าต้องอยู่ใน line เขาเรียก step สกินแคร์ของตัวเองนะคะ ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ผิวรู้สึกดีขึ้น firm ขึ้นแข็งแรงขึ้นนะทำให้สกินแคร์ตัวต่อไปเนี่ยซึมลงผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นตัวที่แบบ favorite ชอบแนะนำนะคะ แล้วก็ซื้อใช้ต่อเรื่อยๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสอีกก็จะสอยออกมาอีกกลับมาใช้อีกเรื่อยๆนะคะ กลิ่นมันดีมากติดมาก ถ้าใครเคยใช้ซาวซูจะรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นติดกลิ่นของเขามากนะคะ Pre Essence อีกเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น Tony Moly Intense Care Galactomyces First Essence นะคะ ตัวนี้ อันนี้เนี่ยน่าจะหมดเป็นขวดที่ 2 แล้วแหละ ขวดที่ 1 เคยรีวิวไปแล้วเนอะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นไซส์ที่เป็นไซส์เก่านะคะ 125 ml เมย์เป็นคนที่ใช้ First Essence เนี่ยค่อนข้างหลายตัวต่อครั้งนะคะ คือไล่ texture ไประหว่างตัวที่ light สุดไปจนถึงตัวที่มันเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงอะนะ อันนี้เป็นตัวที่เป็น First Essence ตัวท้ายๆที่เมย์จะใช้นะคะ ก็คือ Dupes ของ SK2 ที่เป็นน้ำตบนะคะอันนี้เมย์ก็ได้มีโอกาสได้สอยมาลองก็เลยมาลองดู ส่วนตัวแล้วรู้สึกแรกๆช่วงแรกๆที่ใช้เนี่ย feeling ดีมาก คือแบบเหมือนให้ความชุ่มชื้นไปด้วย แล้วก็เป็นการเตรียมผิวไปด้วยนะคะ แต่ว่าพอใช้มาถึงขวดที่2เนี่ยมันจะเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มหนึบเกินไป คือเหมือนเป็นตัวที่แบบเป็น First Essence ที่มีความหนึบหนึบทิ้งไว้บนผิวค่อนข้างสูงนะคะสำหรับใครที่ผิวมันอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ ตัวนี้ก็เลยใช้จนหมดนะ แต่ว่าถามว่าจะซื้อเป็นสูตรนี้ต่อไหมก็อาจจะไม่ได้ซื้อเป็นสูตรนี้ต่อ YSL Forever Youth Liberator Serum นะคะ อันนี้เป็นไซส์แบบมินิไซส์พกพานะคะ Youth Liberator ของ YSL เนี่ยมันเป็นไลน์ในส่วนของ Anti Aging เมย์ใช้ตัวรองพื้นของเขาแล้วชอบมากๆนะคะ เมย์ใช้ในระยะสั้นๆ เนื่องจากว่าปริมาณไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่หลักๆเมย์ชอบในส่วนของเนื้อ texture แล้วก็กลิ่นของมันนะคะ ที่แบบลงตัวแล้วก็โอเคกลิ่นไม่ได้แรงจนเกินไปนะ อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่ดังมากๆเลยก็คือ Fakora Placenta Extract นะคะ ตัวนี้เป็นรกหมูนะ หลายคนฮิตมาก ตัวเมย์ก็มีโอกาสได้ลองนะคะอันนี้ก็หมดไปนานแล้วเหมือนกันนะมันเป็นลักษณะเป็นเหมือน น้ำใสๆเหมือนน้ำเลย ขวดมันแบบ original style มากเลยนะ ไม่ได้แบบเน้นความสวยงามเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเมย์ได้ใช้อยู่ช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันทำให้ผิวรู้สึกดีขึ้น คือรู้สึกแข็งแรงขึ้น สามารถลงเขาเรียกอะไรก่อนสกินแคร์อื่นๆ แล้วไม่ส่งผลเรื่อง texture มากนะ คือมันจะซึมเข้าผิวไปหมดเลยมอยเจอไรเซอร์ตัวหนึ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เมย์เคยใช้หนึ่งตัวนะคะ คือ Murad Hydrodynamic Ultimate Moisture นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้สำหรับ Murad เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าปกติเมย์คงไม่ได้มีโอกาสได้ลองอันนี้ทางแบรนด์เขาส่งมาให้สักพักใหญ่ๆนานมากแล้วแล้วเมย์ก็หยิบออกมาลองนะถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคมากถ้าแบบใครมี budget หน่อยนะคะตัวมอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวให้ความชุ่มชื้นสำหรับผิวแห้งได้ดีด้วยนะคะเป็น Eye Serum ของ Origin นะ Mega Mushroom Skin Relief นะคะตัวนี้อันนี้เนี่ยเป็น Eye Serum หนึ่งตัวที่เมย์ได้ใช้ ต่อเนื่องจนหมดจริงๆนะเป็นหัวปั๊มพกพาง่ายนะคะไม่ได้ creamy มากแล้วก็ไม่ได้เป็นเนื้อเจลมากจะเป็นเนื้อออกแนวโลชั่นมากกว่าซึ่งให้ความชุ่มชื้นได้ดีด้วยแล้วก็ส่วนตัวเมย์รู้สึกถูกชะตากับ texture Garnier UV Complete Daily Sunscreen นะคะอันนี้เป็นหลอดที่ 2 และ SPF 50บวก PA บวกนะคะเป็นกันแดดราคาถูกและดีอีกหนึ่งตัวที่แนะนำมาเสมอนะเพราะว่าหนึ่งคือมันมีเนื้อมันมีสีเบจกับสีขาวตัวสีเบจเนี่ยมันจะช่วยเหมือนเป็นเหมือนการปรับสภาพผิวไปในตัวสำหรับใครวันไหนที่ไม่ได้อยากแต่งหน้าหนักมากนะคะแล้วก็ใครที่ผิวแห้งจะชอบตัวนี้มากเพราะว่ามันให้ความชุ่มชื้นแล้วก็มีทิ้งความมันไว้บ้างสำหรับใครที่ผิวมันอาจจะไม่รู้สึกชอบเท่าไหร่แต่ว่าส่วนตัวเมย์รู้สึกว่าสามารถใช้เป็นเหมือนมอยเจอไรเซอร์ช่วงตอนกลางวันได้เลยนะคะลูคัสพาพาวนี่ความจริงหลอดมันยาวนะแต่ว่าตัดแล้วก็หุบเข้าไปแบบนี้นะคะใช้ทาปากไม่ให้ผิวไม่ให้ปากแห้งหรือว่าบริเวณไหนที่มีผื่นแพ้ระคายเคืองเงี้ยก็แต้มได้เป็นเหมือนยาสามัญนะสำหรับช่วงแบบการช่วงไหนที่เรารู้สึกผิวแคลกๆแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย Banana Boat เป็นกันแดดที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่าถ้าใครออกแดดจะต้องใช้ตัวนี้นะคะถามว่าดีไหมมันก็โอเคระดับหนึ่งไม่ได้ดีมากนะในความรู้สึกเมย์คือก็ยังมีหลุดบ้างระหว่างวันแล้วก็ยังมีความ greasy อยู่นะคะแต่ว่าราคามันไม่แรงแล้วก็สามารถใช้ได้ในปริมาณเยอะๆนะ Schwarzkopf BC Bonacure Hair Therapy Cell Protector Repair Rescue Seal End นะคะคือชื่อยาวมากตัวนี้เป็น product ที่ได้มาจากทาง 2B1 นะคะเขาส่งมาให้พร้อมกับตอนที่เมย์ไปทำสีผมและผมช่วงนั้นเมย์ฟอกเยอะมากเขาก็เลยส่งตัวนี้มาให้เหมือนเป็นตัวบำรุงเพิ่มเติมนะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น Repair Rescue คือเหมือนช่วยกู้สำหรับผมที่มีสภาพเสียอะไรประมาณนั้นแล้วก็ปิดเกล็ดผมนะคะสำหรับตัวนี้น่าเสียดายมากๆคือเมย์ใช้จนหมดนะแต่ว่าเมย์ลืมอ่านว่ามันเป็นทรีทเมนต์ที่เป็น Leave On คือสามารถลงแล้วทิ้งไว้ได้เลยเมย์เข้าใจว่ามันเป็นแบบล้างออกซึ่งเมย์ใช้แบบล้างออกมาตลอดจนหมดแล้วเพิ่งรู้ fail มากนะคะสำหรับตัวนี้คือความจริงยัง feeling มันดีมากนะแต่ว่าใช้ผิดประเภทไปมันก็เลยน่าเสียดายเข้าสู่ในโซนของ makeup กันบ้างปกติเราจะมีแต่สกินแคร์เนอะอันนี้เป็น Maybelline Clear Smooth BB Silk Polish ไว้นะคะปกปิดดีไม่เป็นคราบแล้วเติมระหว่างวันได้ดีนะคะตัวนี้ไม่มีอะไรคอมเมนต์อย่างอื่นเพิ่มเติมอะคือส่วนตัวเมย์ชอบใช้ปนกับรองพื้นก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่เสริมการปกปิดในอีกระดับหนึ่งได้ดีคุมมันได้ดีนะ Bisous Bisous Super Tattoo Pearl Eyeliner นะคะอันนี้เนี่ย ไม่ได้หมดหรอกแต่ว่ามันหักแล้วมันหายไปหมดแล้วนะคะ คือมันเป็น glitter liner สีขาว ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดี แต่ว่าข้อเสียคือมันหักง่าย แล้วก็หลุดออกไปทั้งแท่งเลยนะคะ glitter liner อีกเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นของ Intuit Gel Liner Pen Waterproof นะคะ ตัวนี้เป็นสี GL04 Salmon นะคะ เป็น item หนึ่งที่ถูกและดีและอยากแนะนำเนื้อมันจะละเอียดกว่าตัวของบีซูนะคะ เป็นลักษณะเป็นแบบ สีอ่อนๆ nude ๆสีครีมๆนะ ใช้ไฮไลท์หัวตาได้ดีมาก ทำให้หัวตาดูสว่างขึ้นแบบเป็นธรรมชาติมากนะคะ ต่อไปนะคะเป็น Etude House Bring in the Sea Proof 10 Auto Pencil Liner นะคะ อันนี้เป็นแท่งที่ 2 ที่เมย์ใช้นะ มันจะเป็น liner สีน้ำตาลเทานะคะ ซึ่งเป็นธรรมชาติมากติดทนมากแล้วก็ไม่แพนด้านะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ใช้ไปใช้มามันละลายอยู่ในกรุแล้วมันก็กลายเป็นแบบกองกองกันอยู่ ตรงนี้ นี่เปิดให้ดูนี่กลายเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้ต่อนะเยินไปซะแล้ว แต่ถามว่าคุณภาพมันดีไหมดีมากนะ แล้วก็เสียดายที่แบบ Etude ออกไปจากเมืองไทยแล้วนะคะกาวติดขนตาของ Duo นะคะ Brush On Adhesive with Vitamins นะคะ อันนี้มาในลักษณะจิ้มจุ่มนะคะ ใช้ดีมากติดทนมาก แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องขนตาหลุดระหว่างวันเลย แต่ข้อเสียคือ อย่างที่เห็น มันจะมีพวกกาวที่มันแบบ ติดอยู่บริเวณอย่างเงี้ย ขอบตรงเนี้ย ซึ่งเอาออกยากมาก ต้องมาคอยดึงออก L'Oreal Revitalift Eye Contours นะคะ Roll On ใช้ไม่ทันนะคะ จนมันหมดอายุเสียสภาพไปแล้วแหละ เหมือนเป็นคอนซีลเลอร์แล้วก็มาในลักษณะการบำรุงด้วยคือมี roller แบบนี้ นี่นะ สีตัวนี้ดีมาก แล้วก็pigment ดีมาก ใช้กลบใต้ตาดีมาก แล้วก็ให้ความตื่นบริเวณใต้ตาได้ดีอีกเหมือนกัน มอยเจอไรเซอร์ตัวล่าสุดนะคะ ที่เมย์ใช้ก่อนที่จะทำคลิปเนี่ย หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นขวดใหม่ e t u s e Premium Amino Caviar Cream นะคะ ตัวนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เรียกได้ว่าเนื้อเจลนะ แล้วก็มีสารบำรุงที่เป็นแบบลักษณะเป็นเหมือนเนื้อ ที่มีเม็ด bead แบบนี้อยู่นะคะ เวลาเกลี่ยลงไปบนผิวมันก็จะเม็ด bead มันก็กระจายแล้วก็ซึมเข้าผิวไปสำหรับคนผิวแห้ง ที่ตอนกลางคืนแบบอยากให้มีตัวที่มีเคลือบผิวไว้กักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้ก็จะทำได้ดี แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าพอเวลาผ่านไปอะไรเงี้ยผิวมันไม่ได้ให้ความชุ่มชื้นระยะยาวมากนัก ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องการเคลือบผิวนะคะ ต่อไปอีกตัวหนึ่งเป็นมาสก์ที่เมย์ใช้ประจำนะคะ ก็คือลูดุนหลุนนะ อันนี้เป็นไซส์ของญี่ปุ่นนะ บ้านเรามีแค่ไซส์ 7 แผ่น แต่ว่าที่ญี่ปุ่นจะมีไซส์ 45 แผ่นแบบนี้นะคะ สูตรตัวนี้เป็นสูตรปกติสีชมพูนะคะ อันนี้ใช้ดีมากเป็นมาสก์ที่ใช้ทุกวันได้นะคะ แล้วก็ ไม่เข้มข้นจนเกินไป สามารถใช้ได้ทั้งผิวมันแล้วก็ผิวแห้ง แผ่นชีตอาจจะยุ่ยๆนิดนึงแบบไม่ค่อยทรงตัวเท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องของการใช้งานเนี่ย มันสามารถใช้ได้บ่อยๆ ใช้ได้บ่อยๆ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันนะคะ โอเคนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ Empties เรียกว่าเป็นรีวิวสั้นๆ ในแต่ละตัวละกันว่าช่วงที่ผ่านมาใช้อะไรไปบ้างรู้สึกยังไง วันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย